เดินทางมาร่วมไว้อาลัยให้กับแตงโมนิดาในวันสุดท้ายที่คริสตจักรเสรีภาพกรุงเทพสำหรับหนุ่มโตโน่ภาคิน โดยเมื่อวานนี้นะคะ หนุ่มโตโน่เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวทั้งคุณแม่น้องสาวและก็ผู้จัดการส่วนตัว ซึ่งในงานนะคะ หนุ่มโตโน่มีสีหน้าที่โศกเศร้าตลอด หลังจากจบพิธีในงานหนุ่มโตโน่ก็ได้ปล่อยโฮออกมา หลังจากที่เห็นคลิปของแตงโมที่ร้องเพลงให้ในวันเกิด หลังจากที่หลายคนเห็นการแต่งตัวของโตโน่ก็ทำให้อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมหนุ่มโตโน่ถึงใส่สูทสีดำมาร่วมงาน ทั้งที่งานครั้งนี้เป็นโทนสีขาวชมพูและโอรส และงานนี้นะคะได้มีชาวเน็ตเข้ามาตอบข้อสงสัยว่า สาเหตุที่โตโน่ใส่ชุดดำมาร่วมงานแตงโมนั้นเป็นเพราะว่าเสื้อดำตัวนี้แตงโมเป็นคนซื้อให้ พร้อมกับสร้อยอีกด้วย
แตงโมเองเหรอ